Yakin padaku, ini dalil cinta Tuhan kepadamu. Kerana
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك وطهر قلوبنا بنور عفوك ويسر أمورنا بنور توفيقك واستجب دعاءنا برحمتك يا أرحم الراحمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัสสลามุอะลัยกุมครับวันนี้จะมาทำคลิปสรุปอธิบายถึงวิชานะฮูในหัวข้อเรื่องของบทของอิสติสนะนะครับ วันนี้ก็ เข้าเรื่องกันเลย บทอิสติสนะ บาบุลอิสติสนาอีบทนี้จะได้อธิบายถึงหัวข้อของเรื่องอิสติสนะ อิสติสนะคืออะไรอิสติสนะคือ การยกเลิกการคัดออกหรือการยกเว้น บาบุลอิสติสนาอีบทนี้จะอธิบายถึงอิสติสนะวะฮูรูฟุลอิสติสนาอีสมานียตุน ฮูรูฟอิสติสนะหรืออาดาตุลอิสติสนะเนี่ยคำที่ใช้ในการคัดออกตามหนังสืออัจรุมียะห์ที่ใช้ในการสรุปครั้งนี้มีทั้งหมดแปดตัวด้วยกันก็คือวะฮียะคือ อิลลาหนึ่งอิลลาวะกอยรู ซีวัน สุวันสวาอุน คอลาอาดาฮาชา รวมทั้งหมดก็แปดตัว ทั้งหมดนี้แปลว่า เว้นแต่หรือนอกจากหรือคำแปลที่แนวแนวว่าคัดออก นะ ฟัลมุสตัสนาบิอิลลายุนซอบู ดังนั้นคำที่ถูกคัดออก ด้วยกับอิลลานั้นมันจะต้องอ่านนะซอบอ๋อ ต้องแบ่งก่อนแบ่งออกเป็นสามประเภทก่อนก็คือประเภทที่หนึ่งอิลลา ประเภทที่สองมีอยู่สี่คำก็คือกอยรูซีวันสุวันสวาอุน แล้วก็ประเภทที่สามคือคอลาอาดาฮาชาอันนี้เรากล่าวในประเภทที่หนึ่งคืออิลลา แต่ว่าอิลลามันจะค่อนข้างมีรายละเอียดเยอะนิดนึงก็คือ ดูกันว่ารายละเอียดมันไงบ้างแรกบิอิลลายุนซอบูก็คือจะต้องถูกคัดออกด้วยกับอิลลานั้นต้องถูกอ่านนะซอบอิซาการอัลกะลามูตามมัน เมื่อปรากฏว่าประโยคนั้นเป็นประโยคที่สมบูรณ์ มูญะบันและมีการรับรอง ตามมันมูญับตามมันคืออะไร ตามมันก็คือประโยคที่ให้ความหมายสมบูรณ์ เขาว่าไงเนี่ยฟัลมูรอดูบิตามี ต้องให้ความหมายความเข้าใจที่สมบูรณ์ นะแล้วก็มูญับ ก็คือ มาลายัสบิกูฮูนัฟยุนวะลาชิบูฮูเป็นประโยคที่ไม่ได้มีความหมายปฏิเสธอยู่ก่อนและไม่ได้มีความหมายที่คล้ายในการปฏิเสธอยู่ก่อนจากหน้ามันอันนี้คือคำว่ามูญับ ตัวอย่างในหนังสือเขาว่ายังไงอะนะฮูเช่น กอมันกอมู นี่ฮะกอมันกอมูกลุ่มชนหนึ่งไม่ได้ยืนใช่ปะเป็นประโยครับรองมันไม่ได้มีคำว่าไม่อยู่ก่อนจากหน้ามันนี่เรียกกล่าวมูญับ อิลลาไซดุนียกเว้นด้วยอิลลา ไซดัน อ่านไซดันนะอ่านนะซอบนะเพราะว่า อิลลาที่เป็นกะลามตามมันมูจับเนี่ยจะต้อง คำที่เป็นอ่าบอกก่อนลืมบอก คำที่อยู่ก่อนจากหน้าอิลลาเนี่ยเรียกมุสตัสนามินฮูแล้วก็คำที่ตกหลังจากอิลลาคือมุสตัสนาส่วนอิลลาน่ะคือฮุรุฟอิสติสนาที่มีทั้งแปดตัวอันนี้ยกตัวอย่างมาตัวแรกมีอะไรอิลลากอยรูซิวันสุวันสวาอุนคอลาอาดาฮาชานี่เราพูดถึงเรื่องอิลลาอยู่ กอบัลกอบู กลุ่มชนหนึ่งได้ยืน อิลลาไซดันเป็นแต่นายเซดมานายเซดถูกคัดออกนายเซดเป็นมุสตัสนา เอ่อ อัลกอมูเป็นมุสตัสนามินฮูส่วนอิลลาเป็นฮุรุฟอิสติสนาหรืออาดาตุลอิสติสนา อย่างที่สองเขาว่ายังไงวะคอรจันนาซู ผู้คนได้ออกมา อิลลาอัมรอนเว้นแต่นายอัมนี่อ่านอัมรอนเพราะอะไรเพราะมันเป็นกะลาม ตามมันมูจับ มุสตัสนาของมันต้องอ่านนะซอบก็เลยอิลลาอัมรอน อันนี้คือ หัวข้อย่อยอันที่หนึ่งของอิลลาต่อไปอิลลายังไม่จบอีกมีเงื่อนไขอีก วะอีกานะ วะอินกานัลกะลามูและถ้าหากปรากฏว่าประโยคนั้น มันฟียันตามมันเป็นประโยคที่ปฏิเสธ ตามมันที่มีความหมายสมบูรณ์ มันฟีคืออะไร ตามมันเนี่ยคือสมบูรณ์ฟัลมุรอดูบิตตามีคือให้ความหมายความเข้าใจโดยสมบูรณ์ แล้วก็ นัฟฟีคือมายัสบิกูฮูนัฟยุนวะลาชิปูฮูคือสิ่งซึ่งที่มี คำที่มีความหมายปฏิเสธอยู่ก่อนจากหน้ามัน หรือมี คำที่มีความหมายคล้ายกับปฏิเสธอยู่ก่อนจากหน้ามันอันนี้คือนาฟีนี่จะตรงข้ามตรงข้ามกับมูยับมูยับคือรับรองส่วนนาฟีก็คือปฏิเสธตรงข้ามกัน แล้วก็ อย่ามาดูเงื่อนไขมันว่าให้อ่านยังไงนะ ถ้าเป็นกะลามันฟี ตามมันเมื่อกี้เรากล่าวไปแล้ว อิลลาในหัวข้อย่อยแรกก็คือเป็นกะลามตามมันมูยับให้อ่านนะซอบได้อย่างเดียวนะส่วนอันนี้เงื่อนไขย่อยที่สองของอิลลาอิลลามันเรื่องเยอะ ก็คือมันฟียันตามมานั้นยาซาอนุญาตฟีฮิลบาดาลูในการอ่านเป็นบาดันของมัน วันนัสบูอาลัลอิสติสนาอีและอนุญาตให้อ่านนะซอบด้วยบนการเป็นอิสติสนา ตอนนี้อาจพูดอาจจะงงต้องฟังตัวอย่างนะอู้เช่น มากอมัลกอมู ไม่กลุ่มชนหนึ่งไม่ได้ยืนนี่ไงชี้ถึงการปฏิเสธและมานาฟี กลุ่มชนหนึ่งไม่ได้ยืน อิลลาไซดุน วะไซดันอ้าวอ่านได้สองอย่างเห็นปะเขาบอกว่าอะไรจาดาฟีฮิลบาดาลู อ่าจาดาฟีฮิลบาดาลูให้อนุญาตให้อ่านบนการเป็นบาดัน เช่นอะไรมากอมันกอมูกลุ่มชนหนึ่งไม่ได้ยืนอ่ะเข้าเงื่อนไขแล้วเป็นกาลามมันฟี เพราะว่ามีความหมายปฏิเสธกลุ่มชนหนึ่งไม่ได้ยืนอิลลานี่ยกเว้นด้วยอิลลาตามด้วยมุสลินาคือไซดุนนี่อันนี้คือตัวอย่างของการอ่านเป็นบาดันเพราะอะไรอ่านเป็นบาดัน ย้อนไปของเก่าก็คือบาดันมุบดันมันจะตามมุบดันมินฮูเพราะฉะนั้น ไซดุนเป็นมุบดันอัลกอมูเป็นมุบดันมินฮูเห็นปะต้องอ่านตามกันเพราะว่าอะไร กอมันกอมูนี่กอมูเป็นฟาแอน ฟาแอนต้องอ่านรอฟอ เวลายกเว้นด้วยกับ อิลลาก็เลยต้องอ่านไซดุนอันนี้คือตัวอย่างของการอ่านแบบบาดันแล้วเขาบอกว่าอีกวันนัชบู และอนุญาตให้อ่านนะซอบอาลัลอิสติสนาอีบนการเป็นอิสติสนาก็เลยต่อมาข้างหลังอีกว่าอิลลาไซดุนว่าไซดันนี่อ่านได้สองอย่าง หัวข้อย่อยที่สองของอิลลา ถ้าหากว่าประโยคนั้นเป็นประโยคเป็นประโยคมันฟี่ตามมันประโยคที่ปฏิเสธ ที่มีความสมบูรณ์ วะอินกานัลกะลามูนากิซอนอานี่หัวย่อข้อย่อยที่สามแล้วของอิลลาอิลลาค่อนข้างจะเยอะนิดนึง กานะอาลาฮัซบิลอาวามิรีวะอินกานัลกะลามูนากิซอนและถ้าหากประโยคนั้นเป็นประโยคที่มีความหมายบกพร่องไม่สมบูรณ์ กานะอาลาฮัซบิลอาวามิรีมันจะต้องตามตัวบังคับตำแหน่งของมันตามที่มันต้องการ อ่า ดูตัวอย่างกันจะได้เข้าใจง่ายๆนะวูเช่นมากอมาอิลลาไซดุนเห็นป่ะประโยคมันยังไม่สมบูรณ์เลยมากอมาไม่ได้ยืนใครไม่ได้ยืนเมื่อมีฟิอินก็ต้องการฟาแอนแต่ว่ามันไม่ได้กล่าวมาเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันต้องการคือต้องการฟาแอนทุกฟาแอนต้องอ่านรอฟอก็เลยต้องการมากอมาอิลลาไซดุน ต่อไปวามาดอรับตุอิลลาไซดัน ฉันไม่ได้ตีเห็นป่ะวามาดอรับตุฉันไม่ได้ตีเพราะฉะนั้นเมื่อฉันตีปุ๊บก็ต้องมีสิ่งที่ถูกตีมาดอรับตุฉันไม่ได้ตีอิลลาเลยต้องอ่านไซดันเพราะอะไรเพราะต้องการมัฟอูลมัฟอูลุมบีนะมัฟอูลุมบีมันต้องอ่านนะซอบใช่ป่ะล่ะ มาดอรับตุอิลลาไซดันนี่ ต้องการ ต้องการมัฟอูลุมบีนี่ ก็เลยมาดอรับตุอิลลาไซดันต่อไป วามามารัตตุอิลลาบิไซเดนนี่ตรงนั้นจากฮุดุมจาดมามารัตตุฉันได้เดินผ่านอิลลาบิไซเดนไปใกล้กับเว้นแต่นายเซด ฉันไม่ได้เดินผ่านอิลลาเว้นแต่บิไซเดนด้วยกับนายเซดคือไม่ได้เดินผ่านใครเว้นแต่นายเซดนี่ ต่อไปอันนี้จบละที่เราบอกในตอนต้นว่าไงนะแบ่งออกเป็นสามอย่างก็คือหนึ่งยกเว้นได้กับอิลลานี่จำพวกที่หนึ่งมีหนึ่งคำอิลลาตัวเดียวประเภทที่สองก็คือกอยรูซีวันสุวันสวาอุนนี่สี่คำรวมเป็นเท่าไหร่ละเป็นห้า บอกว่าอะไรวัลมุสตัสนาและคำที่ถูกคัดออกบีกอยรีด้วยกับคำว่ากอยรู ว่าซีวันว่าสุวันว่าสวาอุน ทั้งหมดเลยสี่คำ เขาบอกว่าไงอ่ะ มัจรูรุนลากอยรูก็คือจะถูกอ่าน ยัดอย่างเดียวอ่านคอฟัตอย่างเดียวนั่นแหละไม่อ่านอย่างอื่นไม่ได้นี่อันนี้จะเริ่มง่ายแล้ว เพราะว่าไม่มีเงื่อนไขเยอะก็คือคำที่ถูกคัดออกด้วยกับกอยรูซีวันสุวันสวาอุนนะจะถูกอ่านคอฟัตอย่างเดียวไม่มีอย่างอื่นอ่านอย่างอื่นไม่ได้ตัวอย่างเช่นอะไร กอมันกอมู กอยรูไซดินเห็นป่ะทำไมต้องอ่านไซดิน เพราะเนี่ยถูกคัดออกด้วยกับอิลลาเขาบอกว่ามุสลินาของมันต้องอ่านอะไร อ่านคอฟัต ได้อย่างเดียวแต่ต้องอ่านว่ากอมันกอมูกอยรูไซดินนะ ไซดินคอฟัตด้วยกับกัสรอเพราะอะไรเพราะเป็นอิสมุฟรอดนะ กอมันกอมูกอยรูไซดิน ต่อไปสุดท้ายแล้วจำพวกสุดท้าย จำพวกแรกคือหนึ่งอิลลาจำพวกที่สองมีสี่คำกอยรูสีวันสุวันสวาอุนเป็นห้าคำและเหลืออีกสามคำคือประเภทสุดท้ายคือคอลาอาดาฮาชาเขาว่ายังไงครับหนังสือบอกว่าวัลมุสตัสนาและคำที่ถูกคัดออกบิคอลาวะอาดาวะฮาชาด้วยกับคอลาอาดาและฮาชานั้นยายูดูอนุญาตเอาอีกแล้วแสดงว่าอ่านได้มากกว่าหนึ่งอย่าง นัสบูฮูให้อ่านอัซอบวะยัดรูฮูและอ่านคอฟัตและอ่านยัด เช่นนะฮูเช่น กอมันกอมูกลุ่มชนหนึ่งได้ยืนคอลาไซดันนี่ไง คอลาไซดันนี่คืออ่านนะซอบนะเพราะอะไรมุฟรอดไม่ใช่มุฟรอดนะซอบด้วยกับ ปัตตะ วาไซดิน นี่ คอฟัตอนุญาตอ่านได้สองอย่างคอฟัตด้วยกับกัสรอเพราะเป็นอะไรเสียงมุฟรอดเหมือนกัน ว่าอาดาอัมรอนวะอัมรินนี่ใช้เหมือนกันหมดเลยคอลาอาดาฮาชาอนุญาตให้อ่านได้สองอย่างเหมือนกัน ว่าอาดาอัมรอนวะอัมริน แล้วก็วะฮาชาไซดันวะไซดินอ่า สรุป คำที่ถูกเอ่อฮุรุฟอิสติสนามีกี่ตัวมีแปดตัว มีแปดตัวนะประเภทที่หนึ่งก็คืออิลลาอิลลานี่จะค่อนข้างเรื่องเยอะนิดนึงก็คือต้องดูประโยคมันหนึ่ง แบ่งออกไปสามประเภทอีกประเภทที่หนึ่งก็คือประเภทหนึ่งกะลามตามมันมูญับก็คือ เอ่อประโยคที่มีความสมบูรณ์แล้วก็ให้ความหมายรับรอง ประเภทที่สอง อ่าไอประเภทแรกก่อนประเภทแรกอนุญาตให้อ่านนะซอบอย่างเดียวแล้วก็ประเภทที่สอง คือกะลามันฟีตามมันก็คือประโยคที่มีความสมบูรณ์แต่มีความหมายปฏิเสธ อนุญาตให้อ่านเป็นบะดันนี่ตามตามตำแหน่งบะดันแล้วก็ อนุญาตให้อ่านนะซอบบนการเป็นอิสติสนะได้แล้วก็ประเภทที่สามคือประเภทประโยคที่มีความบกพร่องไม่สมบูรณ์ก็คือ เอ่อมุสลิมจะต้องอ่านตามตำแหน่งที่มันต้องการการหน้าอะลาฮัสบิดอาวามินีก็คือตามตำแหน่งที่มันต้องการ แล้วก็อันนี้คืออิลลาจบไปแล้ว อิลลาแล้วก็ประเภทที่สองมีสี่คำก็คือไวรูสีวันสุวันสวาอุน พวกนี้นี่จะต้องอ่านคอฟัตอย่างเดียวห้ามอ่านอย่างอื่นเลยอ่านคอฟัตได้เพียงอย่างเดียวแล้วก็ประเภทสุดท้ายอีกสามตัวที่เหลือ ก็มีคอลาอาดาฮาชานี่ไอ้สามตัวนี้อนุญาตให้อ่านได้อ่านสองอย่างก็คืออ่าน นาซอบก็ได้อ่านคอฟัตก็ได้ หมวดนี้ก็รวมครบเป็นก็อิลลากอยรูซิวันซิวันสวาอุนคอลาอาดาฮาชาทั้งหมดแปดตัวก็ ครบพอดี ก็ถ้าใครไม่เข้าใจเดี๋ยวก็เดี๋ยวจะทำ สรุปให้อีกทีนึง เราเขียนเป็นตารางแผนผังให้แล้วก็จะส่งเป็นไมค์แมปให้ก็ได้ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
Yakin padaku, ini dalil cinta Tuhan kepadamu. Kerana luar biasa.